วันนี้มากับยายแอม ลิ้นจี่ไร้เมล็ด ยายแอมจะเอาอะไร เดินดูก่อนยายแอม
เบิ่งก่อนบ่
ครับ
ปลูกประมาณ 3 เดือน 4 เดือนจั่งตัดได้
โอเค เงาะโรงเรียน
บาท คู่ละ 150 ลิ้นจี่นครพนม ตัวนี้นะครับ
ลิ้นจี่
นครพนมนะ 80 บาท คู่ละ 150 ตัวนี้เป็นลิ้นจี่จักรพรรดิครับ ด้วยมันสีแนวนี้จักรพรรดิ แต่ว่ามันสีหวาน เม็ดหน่อย
เม็ดเล็ก
80 คือกัน คู่กันได้แม่
เออ ลิ้นจี่จักรพรรดิ ปลูกยาก ยายแอมเอาไหม
ปลูกยากบ่
มันให้ผลนาน
คู่ละ 150 ได้ค่ะแม่
โอเคครับ
จักรพรรดิกับนอพอ
เอานอพอดีกว่า จักรพรรดิสัก
นี่นะคะ นอพอนะคะ ลิ้นจี่นครพนม มันเป็นของนครพนม เขาเลยอักษรย่อมันว่านอพอ แปลว่านครพนมนะยาย แต่อันนี้มันเป็นจักรพรรดิตัวนี้นะ จักรพรรดิมันจะหวาน แต่นอพอมันสิหน่วยใหญ่ จักรพรรดินะหวาน หาต้นยางคะ
สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ นะครับ พบกับช่องทวีลาภ THO ยามเช้าวันนี้ก็นี่ฮะ มาตัดแต่งกิ่งพุทรายามเช้านะครับผม ตัดแต่งกิ่งพุทรายามเช้าสักหน่อยวันนี้นะครับ กิ่งไหนไม่สวยก็ตัดทิ้งครับ กิ่งไหนไม่สวย กิ่งไหนไม่ยื่นขึ้นก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยครับ จนกว่าจะ <coughs> อยู่ในความพอใจ อยู่ในช่วงที่แจ่มๆ ครับนี่ เม็ดพุทราเต็มเลยครับ อันนี้แดงอินเดียนะฮะ อันนี้แดงอินเดีย เดี๋ยวจะยกคานเขาขึ้น เดี๋ยววันไหนก่อนนะฮะ ลูกก็ใหญ่พอสมควรนะ ปล่อยไปเรื่อย ต้นนี้ไม่ตัดแล้วก็ไม่ยุ่งด้วยครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอย่างเดียว ไม่รดน้ำมา 3 วันแล้วครับ ฝนตก ยังชื้นอยู่เลยอะ สวัสดียามเช้าๆ ครับทุกคน เช้านี้ผมก็อยู่ที่สวนพุทราหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ต้นกระเจี๊ยบผมก็ นี่ฮะ ออกลูกแล้วฮะ พร้อมกินแล้ว กินได้แล้วฮะนี่ กระเจี๊ยบ 3-4 ต้น ปลูกไปเกือบ 60 ต้น เหลืออยู่หกต้น ดีจริงๆ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งฮะ โอเค วันนี้ผมก็มาตัดแต่งกิ่งพุทราผมเหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้าๆ เดี๋ยวก็จะขอโอกาสกลับบ้าน แล้วก็วันนี้จะไปหาซื้อพันธุ์ไม้ไปปลูกในสวนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปตลาดแล้วกลับบ้านนะครับผม ไปรับแม่ก่อนนะครับ ไปตลาดวันนี้ โอเคครับผม นี่ยายแอมมาซื้อที่ขูดมะละกอครับผม มาตลาดนัดวันนี้
ก็ได้หมด
บอกคู่เดียวเบิดบ่
จะได้ขวนล่ะนี่นะ
ตลาดนัดคลองถม
ให้ตัวละ20 บาท
เดี๋ยวก็จะมาซื้อต้นไม้ครับผม
ตัวนี้มันขูดแค่เจ้าหมอแม่บ่ได้ขูด
ไว้หั่นหลายตัวนี้ไว้หั่น
ลูกค้าก็ไม่เยอะ
แต่งลายแต่งหยัง
โอเคครับผมเดี๋ยวไปร้านต้นไม้กันดีกว่า
ลายได้50 บาท
เดินตามตูดยายแอมครับผมยายแอมว่าจะมาซื้อ มะละกอซะหน่อย
ไม่เอาลูกไง
อามัดกอบ้าตรงกลางอันนี้นะ
แต่3 บาทแม่ไม่เอาลูกไง
ลูกละ10 บาท มะละกอลูกละ10 บาท
พี่ลูกไงเนี่ย
นี่ตลาดสดครับ
ฮอตมืองาน
ขายผัก ยายแอมจะเอามะละกอไปตำวันนี้นะครับผม
กรอบดำเนินมันกรอบด้วยค่ะ
เลือกใหญ่เลย อุ้ย
เอาอันไหน
แทงกับแม่แล้ว
เอามาพร้อมเดียวบ่นะหรือไหน
ถุงนี้บอกหรือถุงไหน
โอเคครับ
อันนั้นเดียวเจ้ากอง
กับแม่ค้า
อันนี้บอก
บ่ตัวนะ
อันนี้มัน ขายลูกละ10
เอามาให้ข่อยดูลูก
โอเคครับ
เอาลูกที่ใหญ่ๆเด้อ เบิ่งค่อยเบิ่ง
ซื้อมะละกอไปตำครับวันนี้
10 บาท
กับข้าว โอเคครับตอนนี้ก็มาเดินตลาดครับผมเดินหายายแอมก่อนเบื้องต้นชาวบ้านก็นี่ไงของซื้อของขายครับ วันนี้จะมาเลือกซื้อต้นไม้สักหน่อยนะครับ นี่ร้านค้าหมากแงวครับหมากแงวก็มีนะ เดี๋ยวหาดูต้นไม้ครับ วันนี้มากับยายแอม ลิ้นจี่ ไร้เมล็ด
เอาไหมเอาบ่
ยายแอมจะเอาอะไร
ฮะ
เดินดูก่อนยายแอม
เบิ่งก่อนบ่
ครับ
ปลูกประมาณ3 เดือน 4 เดือนจะตัดได้
มะกรูดยายแอม
ถ้ามันตัดถ้าตัดมันจะ
ทุเรียน
แม่มันจะเป็นลูก มันจะออกลายง่าย มันเป็นสูตร เอาปลูก
มีมะละกอนะครับมีพริกด้วย เดินดูเรื่อยครับผมวันนี้จะมาเลือกซื้อต้นไม้นะครับผม พริกเกลือเป็นไงบ้าง อ๋อทุเรียน มะกรูด มะนาวแป้นพริกจีด
70 บาท งามค่ะ50ก็ได้
ลำไย อีคออีดอ
หาพันไหนครับ
โอเค
ลิ้นจี่นครครับอันนี้80 บาทคู่ละ150ลิ้นจี่นครพนม
เงาะโรงเรียน
ตัวนี้นะครับ ของนครพนมนะ80
ลิ้นจี่
บาทคู่ละ150ตัวนี้เป็นลิ้นจี่จักรพรรดิครับ ด้วยมันสีแนวนี้จักรพรรดิแต่ว่ามันสีหวาน เม็ดหน่อย
เม็ดเล็ก
80คือกันคู่กันได้แม่
ลิ้นจี่จักรพรรดิ ปลูกยาก ยายแอมเอาไหม
ปลูกยากบ่
มันให้ผลนาน
10คู่ละ150ได้อยู่ค่ะแม่
โอเคครับ
จักรพรรดิกับนอพอ 80 บาท
เอานอพอดีกว่าจักรพรรดิสัก
เป็นนอพอ
นี่
นะคะ นอพอนะคะ ลิ้นจี่นครพนม มันเป็นของนครพนม เขาเลยอักษรย่อมันว่านอพอ แปลว่านครพนมนะยาย แต่อันนี้มันเป็นจักรพรรดิตัวนี้นะ จักรพรรดิมันจะหวาน แต่นอพอมันสิหน่วยใหญ่ จักรพรรดินะหวาน หาต้นยังคะ
อันนี้เดียวต้นจักบาทก่อนนะ
80 บาทค่ะ ถ้าเป็นคู่ คู่ละ 150
ครับ วันนี้ก็ยายแอมก็มาเก็บพริกครับผม มาเก็บพริกในสวนอีกแล้ว รวมถึงผมเก็บนี่มะเขือยักษ์นะครับ เก็บไปได้ถุงใหญ่เลย มะเขือกับกระเจี๊ยบ ยายแอมก็มาเก็บพริกนะครับผม โอเค ขออนุญาตเก็บพริกช่วยยายแอมก่อนครับ นี่พริกดกเลยฮะ โอเค ขออนุญาตเก็บพริกกันครับผม วันนี้อยู่ที่สวนพุทราหลังบ้านครับ ไปซื้อต้นไม้มาเมื่อกี้นะครับผม โอเค โอเคครับ ผมก็เอาต้นละมุดกระสวยมาลีมาไว้ต้นหนึ่งครับที่บ้าน เดี๋ยวจะไปปลูกหลังบ้านนู้นนะครับ ขุดหลุมไปแล้วสองหลุมนะครับ ตอนนี้ก็เก็บพริกนะครับผม กับมะเขือลูกใหญ่นะครับผม แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ส่วนต้นไม้ผมก็ซื้อแล้วก็มาไว้หลังรถนะครับผม มีทั้งลิ้นจี่กับละมุดนะครับผม ลิ้นจี่กับละมุด ลำไยคริสตัลนะครับผม เปลือกแดง เปลือกเขียว เปลือกน้ำตาลนะครับ นี่ทั้งลิ้นจี่จักรพรรดิ นี่ต้นมงต้นไม้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้จะไปปลูกครับ ลิ้นจี่อยู่ที่หกต้นนะครับ ลำไยจักรพรรดิสามต้น ส่วนต้นละมุดกระสวยมาเลยก็สามต้นครับ หก เจ็ด 10 กว่าต้นครับวันนี้ เอาไว้นี่อีกต้นหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันแล้วครับผม ร้อนเหลือเกินตอนนี้ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอาลิ้นจี่ นพ.1 ลิ้นจี่จักรพรรดินะครับผม ลิ้นจี่ไร้เมล็ด รวมถึงต้นลำไยคริสตัลนะครับผม ทั้งหมดสามสี สีเขียว สีแดง สีม่วงนะครับผม แล้วก็ละมุดกระสวยมาเลยอีกสามต้นนะครับผม อันนี้ก็มาพร้อมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวก็บ่ายๆสักหน่อยจะมาขุดหลุมครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวได้รับชมอีกทีตอนปลูกอีกทีนึงครับ ตอนมาตอนบ่ายๆนะครับผม วันนี้ผมก็เอาพวกลิ้นจงลิ้นจี่ ละมงละมุด ลำไยคริสตัลลงไว้นะครับผม โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศออกร้อนๆนิดๆนะครับผม อยู่ในสวนแล้วตอนนี้ นี่ฮะ ต้นไม้ผมก็เอาลงมา เดี๋ยวก็เอามาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ลิ้นจี่มีทั้งหมดที่เอามาก็สอง สี่ หก เจ็ดต้นนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดต้น ลำไยคริสตัลสามต้น ส่วนละมุดกระสวยมาเลสามต้น รวมในไร่ที่เราปลูกไว้อีกสองต้น สาลี่กับกระสวยมาเลก็รวมกันเป็นห้าต้น โอเคครับ ละมุดผมเราน่าจะพอแล้ว เหลือแต่ลิ้นจี่ที่นี่ แล้วก็ลำไยคริสตัลนะครับผม ที่จะลองเอามาเพิ่มอีก โอเคครับผม สวัสดีครับ